กระบะใช้งานมาน้อยหมื่นกว่าโลรถสภาพโครงสร้างดีนะคะ มีใบการันตีโครงสร้างบอดี้ตัวถังภายนอกภายใน ห้า ดาว ยาง Bridgestone ปีใหม่ๆ ใช้งานได้ยาวๆ กุญแจรีโมท สอง ดอกมีมาให้ครบเลยนะ แม็กไลเนอร์เจ้าของเดิมใช้งานหมื่นกว่าโลนะคะ ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาแน่นอนสำหรับคันนี้ เลขไมล์แท้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ห้องเครื่องคือบอกเลยสวยมากๆลูกค้าค่ะ กระบะใช้งานมาน้อยหมื่นกว่าโลแถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าไปแล้ว สองแสน กว่าบาทนะคะ คันนี้เลย Toyota Revo สองจุดสี่ Mid Prerunner คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เกียร์ธรรมดายกสูง แล้วก็รถสภาพโครงสร้างดีนะคะ คันนี้เรามีนะคะใบการันตีโครงสร้างบอดี้ตัวถังภายนอกภายใน ห้า ดาวให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ดีไซน์สวยมากๆนะคะ ลูกค้าค่ะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นสีเทาเมทัลลิกด้วยนะ ตัวมิดนะคะ ไฟหน้าพิเศษนิดนึง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ Daytime Running Light มีให้ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีนะคะ พิเศษเลยมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ สอง จุดซ้ายขวาด้วยนะคะ คันนี้ได้สีเทาดำหล่อๆสีนี้บอกเลยว่าขายดีนะคะ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายสำหรับล้อนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด ล้อ two-tone แบบนี้นะคะล้ออลลอยและพร้อมยาง Bridgestone ปีใหม่ๆ ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้นะคะ มือดึงโครเมียมทั้ง สี่ บานเลยนะคะ แล้วก็กุญแจรีโมท สอง ดอกมีมาให้ครบเลยนะ ถัดมานะคะ คันนี้ปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ ช่วงล่างนุ่มขึ้นนะคะ ขับดีขึ้นให้อารมณ์เหมือนขับรถ เอส ยู วี เลยนะคะ ด้านท้ายไฟท้ายเป็นเลข สาม สวยๆ แบบนี้เลยลูกค้า ไฟเบรก แอล อี ดี นะ กันชนท้ายสีดำกับสีโครเมียมสวยๆ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดเลยนะคะ แม็กไลเนอร์เจ้าของเดิมใช้งานหมื่นกว่าโลนะคะ ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาแน่นอนสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะพรีเมียมหนังแบบนี้เลยเดินได้ดีมากๆนะคะ สมบูรณ์เลยโดยรวมนะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multi สองฝั่งนะคะสามก้านตัดกับสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะ คันนี้เรือนไมล์นะคะ แสดงผลการขับขี่ครบคัน เลขไมล์แท้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ถัดมาด้านบนจะเป็นกล้องนะคะ อันนี้บันทึกเหตุการณ์ได้เลยจากศูนย์มาให้นะคะ ลงมาหน้าจอระบบสัมผัส แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็จะมีกล้องถอยให้พร้อมนะ แอร์ manual นะคะ บอกเลย Revo แอร์เย็นมากๆนะคะ เกียร์ manual หก speed ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เปิดห้องเครื่องมาคือบอกเลยสวยมากๆลูกค้าค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ สี่ สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ สมรรถนะเต็มกำลังท่านไหนที่อยากจะได้อารมณ์แบบขับดีขับมัน คันนี้ก็ตอบโจทย์ แต่ก็ประหยัดน้ำมันไปในตัวด้วยนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เข้าไร่เข้าสวนได้นะคะ ห้องเครื่องใหม่ สภาพเดิม หัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนเลยค่ะ คันนี้นะคะรถสภาพดีแบบนี้ราคาจับต้องได้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะ เอกสารครบอนุมัติภายในวันได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่แน่ใจเอกสารไม่แน่ใจเรื่องอาชีพ สามารถทักเข้ามาหาพี่ยาปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บอยรถบ้านรถสวยๆเยอะมากๆนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นค่ะ